สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แกะกล่องสุ่มจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ วันนี้มาใน อะไรเนี่ยเขาชื่ออะไร
Liila Lucky cat
มันคือ Liila Lucky cat นะครับอ่ะ
ไหนอ่ะ อ่านตรงไหน
กล่องเหมือนกันเลย กล่องเหมือนกันเลยแต่อยากรู้ว่ามันเป็นกล่องสุ่มมันเหมือน
และนี่
Pop Mart ไหม
กินอะไรได้ไหม
ด้านหลังขอดูด้านหลังหน่อย
ไม่ไม่หนูจะมาปัดแม่หนูเหมือนกัน
พ่อหมาคะพ่อหมาคะแกะเลยได้ไหม
ยังขอดูหน่อยได้ไหมว่า ข้างๆกล่องมีกี่แบบครับ
มี1 2 3 4 5 6 7 8 มี 9 แบบมี 9แบบ
หนูอยากได้ตัวนี้หนูอยากได้ตัวนี้หนูอยากได้ตัวนี้
มี secret เหมือน Pop Mart ไหม
มี secret อยู่นี่ไงไม่ให้ใครเห็น
หนูชอบตัวสีชมพูมากเลยอ่ะ
มี secret เหมือนกันเลยอะถ้าอย่างนี้เราจะมาดูกันนะครับ แต่ว่าทีละคนดีกว่าอย่าเพิ่งคิดว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อนดี
แกะเลย ให้หนูเปิดก่อนให้หนูเปิดก่อน
ไม่เราเป็นคนละเจ้าของกล่องอยู่แล้ว คนละกล่องใช่ไหม คิดว่า ปล่อยยิงฉุบกันใครปล่อยยิงฉุบชนะคนนั้นได้เปิดก่อน
ยาวเบาเบายิงฉุบ ไอ้แม่ออกช้าออกช้า
อ้าวไอ ไม่เป็นไรถือว่าพ่อตัดสินแล้วให้ไอเฟลเปิดก่อนครับเปิดของเขาเราไม่ได้เปิดของเรามาดูของไอเฟลนะครับ
เอ้ยไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ไม่ได้ไอเฟลต้องมาดูด้วยกันไอเฟลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไหนไหนไหน
ดูการ์ดก่อนดูการ์ด
การ
ดูการ์ดดูการ์ดดูการ์ดของไอเฟลคืออะไร ไหนครับ
เฮ้ยเอวอยาก
ขอดูหน่อย
ไม่ใช่หนูอยากได้ตัวนี้ไม่ใช่หนูอยากได้ตัวนี้หนูไม่ได้อยากได้ตัวนี้
มาแล้วครับของไอเฟลเอาเปิดดูสิโอ้โห
น่ารัก
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยครับเพื่อนเพื่อนไม่เห็นมานี่เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
หลับตาได้ไหมอ่ะ
ขยับมาหน่อย ขยับมาดูหน่อยขยับมาหน่อยนี่นี่นี่ไหนเพื่อนดูหน่อยครับ เราจะหนีกล้องสิโอ้โหนี่เหรอเดี๋ยว Liila Lucky cat มันเป็นอันที่เท่าไหร่ครับขอดูหน่อย แบบที่เท่าไหร่
ไม่ใช่พี่
แบบที่1 2 3 4 5 แบบที่7ครับผมอ่ะไอเฟลหยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะต่อไปมาดูของน้องเร็ว
เจ็ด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 
มาดูของไอเฟลคนของเอลนะครับ ของไอเอลจะเป็นอะไรนะดูการ์ดหน่อยดูการ์ดหน่อย อย่าบอกนะเหมือนกัน อย่าบอกนะเหมือนกัน
Secret เปล่า ไหนไหนมองไม่เห็น
ดูกันดูกัน
อ๋อ
แบบที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
แบบที่6หรือเปล่า5 5หรือ6
ห้าสีฟ้า
ขอเปิดดูหน่อยครับเดี๋ยวขอดูกราฟหน่อย สีฟ้านะครับของเอลสีฟ้าครับเปิดดูหน่อยครับ
เขียว
เขียวเหรอ มาแล้วครับเขียวหรือฟ้ากันเนี่ยโอ้เขียวอ่อนๆ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะเอล
เขียวอ่อนๆโอ้ยน่ารักเอามาใกล้กันทั้งสองตัวแล้ว
ไปโชว์เพื่อนๆก่อนโชว์เพื่อนๆหน่อย
เจ๊จังเลย
เอาสองตัวมาอยู่ข้างๆกันสิ ของใครสวยกว่าเร็วขอดูหน่อย
ข้อหนูสวยกว่า
อันนั้นสวยกว่า
เอามาใกล้ๆกันสิมาใกล้ๆกันเอามาจับเอามาวางตรงนี้อ่ะนี่คือของไอเฟลนะครับ อ่ะวางตรงนี้วางตรงนี้แล้วของไอเอลล่ะ
ไอเอลอยู่ไหน ไอเอลมาวางลูกไอเอลมาวาง
ไหน
อืม
โอ้โหพอคู่กันแล้วก็น่ารักเชียวมันทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องโชว์เลยแต่ขยับไม่ได้
ไม่ใช่มันเอาไปเป็นพวงกุญแจหรือเปล่า
ใช่
โอ้เงี้ยพวงกุญแจก็เท่นะอย่างเงี้ย โอ้ยอยากได้บ้างจังเลยอ่ะ น่ารักจัง นะครับนี่คือของไอเฟลนะครับกับของไอเอลนะครับ นี่ของตัวเอง
แต่หนูยังไม่เอามาผูกคอหนู
ของตัวเองอยู่นู่นของตัวเองอยู่นู่น ไหนพ่อขอดูหน่อยวัสดุมันก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยครับนี่เป็นพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจ
ก็เหมือนบูอะ
ไลลาไลลาทอยนะครับ LIILA เนี่ย
สวัสดี
ทำไมมันมีตัวนี้ด้วยมันมีดอกไม้ด้วยเหรอ
อืม
เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่าคนละสีกัน
มาว่าทอยไปว่าทอย
ไลล่าทอย ทำไมกล่องสุ่มจากจีนเยอะมากเลยเนาะ อ่ะแล้วหนูจะไปติดไหม
ก็เอาหนังยางมาผูกเลย
ผูกทำไมลูก เหรอ อ๋อผูกทำไมอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือน
เนี่ยก็เอามาผูกไงเนี่ย
อ๋อเราถอดออกได้ใช่ไหม แล้วจะติดกระเป๋าไหมเนี่ยหรือไม่ติด
ติด
ฮะ
ไม่ติดการ
ไอเฟลขอดูหน่อยครับ ขอดูของเฟลหน่อยไหน มาขอดูของไอเฟลหน่อยครับให้ bye bye เพื่อนหน่อยครับ bye bye เพื่อนหน่อย bye bye เพื่อนหน่อยครับ
ตัว
เอาเดี๋ยว อยู่นิ่งๆได้ไหมอยู่นิ่งๆได้ไหมอยู่นิ่งๆหน่อยเอามาดูสวยๆหน่อยเร็ว มาดูใกล้ๆหน่อยเร็ว ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเดี๋ยวขอดูหน่อย
แขนมันหมุนได้ด้วยอ่ะ
นี่
ถ้ามาแขนหมุนได้ด้วย
ไหนไหน
ขาก็หมุนได้
เหรอไหนจริงหรือเปล่า ตาบ้องแบวมากเลยเนาะ ตาบ้องแบวมากเลย โอเคบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายนะครับคนสวย
บาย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 
นี่ครับไอเฟลเอาไป
บายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนครับอีกคนหนึ่งกำลังไปโชว์ที่หน้าบ้านครับ ครับคลิปนี้เราลาก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ